อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าพี่น้องมาแลสวนปาล์มของอาจารย์อับดุลรอมานสมบูรณ์ เนื้อที่ประมาณหกสิบไร่ วันก่อน ได้ใส่ ปุ๋ยสาหร่ายฮิวมิก จากที่ลูก ตกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เต็มข้อมันถูกต้นเลยพี่น้อง แล่ได้นี่ ลูกปีกำลังตัดอยู่ ตกทุกต้นเลยครับตอนนี้ บางทีเราอาจจะไม่เชื่อว่าปุ๋ยก็เอาดีแต่ว่า ได้ใช้จริงๆและเห็นผลจริงๆครับตอนนี้เลย ทุกต้นตกลูกมาทุกต้นครับ นี่แหละสองสามชั้นตอนนี้ นี่วันนี้มา ตัดลูก แหละ
แต่ผมเลยผม
แหละต้นแบก
กา กาออกกล้อง
อ่า นี่คนยืนยันครับแต่ก่อนเขาก็ยังไม่เชื่อแต่มาพบเองมาตัดเองวันนี้โอ้จากวันก่อนที่เรามาเลย โลกห่างๆไม่ค่อยมีแต่วันนี้มีหมดทุกต้นครับซองไปแต่ไหนมีแต่โลก ซองมาฐานนี้ก็คือโลกผี
ต้องการนุ่นลงไป
อ่าซองมาฐานนู้นโลกพายขึ้นข้างบนคือโลกปามพี่น้อง